Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร เอาละสิครับ เห็นกล่องอยู่ด้านหลังพี่อาร์มก็ทำให้หลายต่อหลายคนบอกว่าตอนนี้จิตใจจดจ่อแต่ว่าในกล่องจะมีอะไรมาสนุกกัน เช่นเคยนะครับ รับรองว่าทุกชิ้นที่อยู่ในกล่องจะทำให้เราได้เก่งศิลปะขึ้นได้ครับ แต่วันนี้ไม่ได้แค่เก่งศิลปะนะครับ แต่ยังสนุกด้วย แต่จะเป็นอะไรนั้นก่อนอื่นเลย มาช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อน รู้ไหมอะไรเอ่ย รู้ไหมอะไรเอ่ย มาลองวาดรูปง่ายๆ จากการลากเส้นไปตามช่องต่างๆกันนะครับ มาดูกันว่า พอพี่อาร์มลากเส้นให้ดูแล้ว น้องๆจะสามารถทายได้ถูกต้องหรือเปล่าว่า รู้ไหมอะไรเอ่ย เริ่มจากลากเส้นจากช่องนี้ เชื่อมไปยังช่องนี้ แล้วก็ไปต่อที่ช่องนี้ พอลากเส้นเสร็จแล้ว รู้ไหมอะไรเอ่ย สับปะรดเก่งมากครับ มากันที่รูปที่2กันบ้าง ช่องนี้ แล้วมาที่ช่องนี้ต่อครับ เอาล่ะ แล้วก็จบที่ช่องนี้ครับ รู้ไหม อะไรเอ่ย หมีขั้วโลก โพลาแบร์เก่งมากเลยครับ แล้วรูปที่3นี่แหละครับ น้องๆจะรู้ไหมนะ ว่าพี่อาร์มวาดรูปอะไร ลากเส้นจากช่องนี้ เชื่อมไปยังช่องนี้ รู้ไหมอะไรเอ่ย อ๊อบอ๋อกบแล้วครับ เก่งมากครับ แค่ลากเส้นไปตามช่องต่างๆ ก็สามารถกลายเป็นรูปของผลไม้และสัตว์ต่างๆ ได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมนะครับ ลองไปฝึกวาดกันดูด้วยนะครับ จะวาดตามพี่อาร์มก็ได้ หรือวาดตามใจตัวเองก็ได้เหมือนกัน แล้วมาดูกันว่า รู้ไหมอะไรเอ่ย กล่องนี้มีอะไร และตอนนี้ครับได้เวลามาดูกันแล้วแหละครับว่าในกล่องนี้มีอะไรและเจ้าสิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะทำให้เรานั้นเก่งศิลปะขึ้นได้ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็มาเปิดกล่องกันเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สิ่งที่อยู่ในกล่องก็คือหลอดดูดน้ำนี่แหละครับโอ้โห มีแบบปลายสามารถหักงอได้ด้วยนะครับเนี่ย เอ๊ะแต่หลอด กับลูกบอลพลาสติก ก็ยังธรรมดาอยู่ครับ ถ้าจะให้ไม่ธรรมดาก็ต้องเป่าแล้วลูกบอลเนี่ยลอยขึ้นด้วย เป็นไอเดียที่ดีใช่ไหมล่ะครับงั้น มาประดิษฐ์ หลอดเป่าลูกบอลลอยได้ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องหาวิธีการที่จะเสริมให้ลมที่เราเป่าออกมานั้นนะครับสามารถที่จะเคลื่อนหรือว่าผลักให้ลูกบอลพลาสติกเนี่ยลอยอยู่ในอากาศได้นะครับดังนั้นแล้วครับพี่อาร์มก็เลยจะใช้ตัวกระดาษ มาพับเป็นรูปทรงกรวย เพื่อจะช่วยในการพยุงและทำให้ลมที่เราเป่านั้นกระจายออกมาและพยุงให้ลูกบอลนั้นลอยอยู่ได้ครับพี่อาร์มก็นำตัวถ้วยหรือว่าชามขนาดเล็กนะครับมาวาดเป็นวงกลมครับจากนั้นเราก็มาลองเติมให้กลายเป็นหน้าตาของเจ้ากบกันครับ ยกตัวอย่างเช่นส่วนของตาเติมเส้นโค้งลงไปแบบนี้ครับ เติมเส้นโค้งด้านใน เพื่อจะเป็นส่วนของตัวเปลือกตานะครับแล้วก็แน่นอนครับระบายสีลงไปเลยครับ ระบายสีเขียวลงไปให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็มาตกแต่งกบกันต่อครับยกตัวอย่างเช่นพี่อาร์มเติมดวงตาของกบลงไปครับ เติมปากให้เจ้ากบด้วยครับถ้าสีสันอ่อนเกินไปก็ใช้สีดำได้นะครับ เติมแก้มด้วยครับ แล้วจากนั้นก็ตัดออกมาครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับด้านหลังแล้วก็ระบายด้วยก็จะสวยขึ้นนะครับวิธีการในการระบายสีเมจิกนะครับพี่อาร์มก็จะมีตัวกระดาษเนี่ยรองไว้ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ โต๊ะที่บ้านเนี่ยเป็นรอยสีนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะว่าเอา ขั้นตอนต่อมาเราก็ตัดครับ เอ๊ะ ตัดอะไรโอ้โหตัดเพื่อที่จะม้วนส่วนของตัวหน้าของเจ้ากบนี้ให้เป็นรูปทรงกลวยครับเพื่อช่วยในการรับทั้งแรงลมด้วยแล้วก็พยุงตัวลูกบอลให้ลอยอยู่กลางอากาศได้ด้วยครับวิธีการตัดก็ไม่ยากเลยครับตัดตรงกลางเลยครับ ตัดเข้าไปแบบนี้จนถึงจุดศูนย์กลางหรือว่าส่วนของตัวปากของมันนี่แหละครับจากนั้นเราก็ค่อยๆโค้งมาแบบนี้ แล้วก็ แปะสกอตเทปหรือแปะกาวก็ได้ครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเราก็จะกดลงไปเบาๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตัดส่วนของตัวปลายกลวยของเราให้มีช่องว่างที่หลอดสามารถสอดเข้าไปได้นะครับในการตัดย้ำอีกครั้งครับว่าการใช้กรรไกรเป็นของมีคมนะครับถ้าเป็นไปได้น้องๆเล็กๆให้คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ๆที่บ้านช่วยทำแทนนะครับ ในการตัดพี่อำแนะนำไว้นิดนึงครับว่า ลองตัดให้มีขนาดของรูเล็กไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าตัดใหญ่แล้วมันจะซ่อมแซมยากนะครับจากนั้นก็นำหลอดครับ ย้ำว่าคราวนี้เราจะเสียบหลอดเข้าไปจากด้านล่างนะครับโดยที่ส่วนของแกนหลอดที่สามารถที่จะโค้งงอได้จะอยู่ใกล้กับปากหลอดนะครับจากนั้นน้องๆสามารถใช้ตัว เทปใสหรือเทปกาวก็ได้นะครับแปะเพื่อยึดเอาไว้เพื่อให้ ไม่หลุดไปไหนครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเราก็มาเล่นกันแล้วละครับแต่ย้ำนะครับว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นของใครของมันนะครับไม่ควรแบ่งกันเล่นเพราะเราต้องใช้ส่วนของตัวริมฝีปากในการสัมผัสกับหลอดครับแล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าใครคนอื่นเนี่ยมาเล่นด้วยก็จะกลายเป็นว่าอาจจะมีส่วนของตัวเสมหะหรือน้ำลายเปื้อนติดไปที่เพื่อนได้เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับยิ่งในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ทำเองเล่นเองเท่านั้นพอนะครับอ้าววิธีการเล่นครับเราก็แค่ปล่อยลูกบอลลงไปแล้วก็เป่ามันขึ้นมาครับมาดูกันว่าลอยหรือเปล่า ดูนะครับพี่อาร์มวางลูกบอลลงไปก่อนแบบนี้จากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็เป่าครับเป่าให้สุดกำลังเลย เห็นเหมือนพี่อาร์มไหมครับ เห็นกันหรือเปล่าครับเนี่ยไม่มีใครที่จะมาดึงลูกบอลพี่อาร์มเลยนะครับอันเนี้ยพลังล้วนๆ แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เตือนอีกครั้งด้วยว่าของเล่นชิ้นเนี้ยของใครของมันนะครับ อย่าให้ใครมาเป่าแทนเราเด็ดขาดนะ วิธีการทำง่ายๆเลยครับทำตามพี่อาร์มเสร็จแล้วก็อย่าลืมสนุกกันให้เต็มที่ แล้วก็อย่าเป่ามากเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะหมดลม เอาล่ะ ขอไปเล่นก่อนก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ กับรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร ติดตามกันได้ครับ ผ่านทางช่อง ALTV ช่องหมายเลข 4 ทีวีเรียนสนุกกัน วันนี้ไปก่อนครับอบอบ